สวัสดีครับยินดีสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาทำ Cg Painting กันนะครับ ที่เห็นนี้คือกำลังลงเงาอยู่นะครับผม ใน layer เงาเนี่ยให้เราปรับโหมด layer เป็น Multiply นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับผม การปรับโหมดเป็น Multiply เนี่ยทำให้ เวลาเราลงสีอย่างอื่นเนี่ยเงามันก็จะไปด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เอ่อเมาส์ปากกาครับ Wacom Cintiq สิบสาม เอช ดี นะครับ ซึ่งเป็นเมาส์ปากกาที่ราคาค่อนข้างแพงมากนะครับ น้องๆ หนูๆ ที่ดูอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ซื้อแบบถูกๆมาฝึกก่อนนะครับผมก่อนจะซื้อของแพงนะครับ เพราะว่าเมาส์ปากกาตัวนี้พี่ซื้อด้วยเงินของพี่เองนะครับ พี่ไม่ได้รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ไม่อยากให้ นะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าโอ้เนี่ยต้องใช้อย่างนี้เท่านั้นนะครับ เพราะมันมีของถูกๆนะครับผมที่เรามาฝึกได้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันราคาค่อนข้างแพงมากนะครับอ่ะผมจะลงเงาไปก่อนนะครับ อันดับแรกผมจะลงเงาเพื่อให้ผมรู้ถึงมิติของของภาพที่ผมวาดอยู่นะครับ สังเกตครับเวลาผมใช้สีไม้ผมก็จะลงเงาก่อนนะ step เดียวกันนะครับ ในส่วนเงานี้ก็ใช้สีแบบเทานี่เทาอะครับเทานิดนิดนึงครับเทาเจือน้ำเงินหน่อยนะครับนะก็จะเป็นเงานะครับ ต่อมาครับคือสีผิวครับ ให้เราวาง layer สีผิวเนี่ยไว้ที่ด้าน layer ของด้านล่างของ layer เงานะครับ สังเกตที่ด้านด้านซ้ายของคลิปนะครับ จะมีเป็นแผง layer ให้ดูอยู่นะครับ อ่ะทีนี้สีผิวเนี่ยเราลงไปให้ทั่วก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาลงสีสีแดงเป็นแบบสีชมพูชมพูอมแดงอะครับให้มันเป็นเลือดฝาดบนหน้าทำให้ทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูดูมีชีวิตขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงนี่ครับด้วย สีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยให้เราสร้าง layer ขึ้นมาอยู่เหนือสุดเลยนะครับ เอาไว้ลงแบบว่าเป็นวิงวิงนะครับ เพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยดูมีชีวิตชีวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ การใช้สีขาวเพื่อให้ มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ลองสังเกตครับ เห็นเห็นตรงลิ้นไหมครับ ก่อนจะมีจุดขาวๆเนี่ยมันดูแบนๆใช่ไหมครับ แต่พอมันมีแบบจุดขาวๆเนี่ยมันก็จะจะมีเนี่ยดูมีมิติขึ้นมานะ ทีนี้ครับผมให้เราลงปากนะครับ ปากเราก็สร้าง layer แยกขึ้นมาครับ ให้โดยให้ layer เนี่ยอยู่ข้างล่าง layer ของของช่องปากนะครับ คือเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราใช้เป็น layer นะครับ แยก layer ไว้มาก ๆนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการแก้ไข เวลาเราไปแก้ใน Photoshop เนี่ยเราก็แค่แบบปรับแค่ Color Overlay อย่างเงี้ยเราก็จะได้สีที่ต้องการเลยนะครับ อ่ะแล้วทีนี้ครับผม ก็ลงสีผมนะครับ โดยสีผมเนี่ยผมเลือกเป็นสีชมพูครับ คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปไปตอนเราฝึกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับการเลือกสีมากนะครับ ให้เราหัดให้ชินเมาส์ปากกาไปดีกว่านะ เราเลือกสีอะไรมาก็ได้ครับระบายไปก่อนอย่าให้มันออกนอกเส้นก็พอ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะใช้เป็นเนี่ยเป็น path เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะมีเหมือนมดวิ่งอยู่รอบๆเส้นเนี่ยเห็นไหมครับ คือผมใช้เป็น selection นะครับเพื่อกันไม่ให้มันมันมันออกนอกเส้นนะครับ โดยอันดับแรกเราก็ต้องระบายสีเป็นไกด์มันก่อนนะครับ เพื่อให้มัน selection ได้ทีเดียวนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการลงสีผมนะครับ ก็ลงวิงวิงที่ผมด้วยนะครับอ่ะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ มีงาน meeting เดอะสกานะครับวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ ก็ใครว่างก็ไปกันได้นะครับ ผมอยากให้มาจริงๆนะครับ เพราะว่ามี Fatlipz Draw Time แบบสดนะครับ โชว์บนเวทีเลยนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆครับผมนะ ในนี้เป็นส่วนของ makeup นะครับ ก็จะไว้บนบนดวงตาเพื่อให้แบบตัวละครที่เราวาดเนี่ยดูแบบเหมือนแต่งหน้านะครับ อันนี้ผมเติมสีแดงตรงแก้มเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันดูชัดขึ้นดูมีมิติมากขึ้นนะครับ เห็นครับ เอามาไล่ตรงปากเพิ่มด้วยนะครับ คือลองดูแล้วจำ step นี้ไปใช้ดูครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราลงสีได้สนุกมากขึ้นนะครับผมแล้วเราจะมีความสุขกับการวาดรูปนะครับ เพราะว่าแบบเฮ้ยรูปมันแบบ เออเฮ้ยสวยดีเว้ยแบบว่าเออมันเราลงเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ให้มันมีระเบียบนะครับผมอ่าครับนี่ครับเป็นการวาด Cg Painting ครับก็อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับซื้อเสื้อนี่สำคัญนะครับ Fatlipz Shop นะครับผมอ่าใครที่อยากซื้องาน meeting ก็ไปได้ครับ แต่หมดก่อนไม่รู้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปตาม Instagram แล้วก็ Fanpage ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe คลิปใหม่อยู่ข้างๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ